สวัสดีครับ วันนี้มาดูพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาวัดหนองกาน้ำ รุ่นนี้เป็นพระที่หลวงปู่ทิม เมตตาปลุกเสกให้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ โดยนำพระชุดนี้ มาให้หลวงปู่ทิมปลุกเสกที่วัดละหารไร่เลยนะครับ มาปลุกเสกที่วัดละหารไร่ เนื้อเท่าที่เห็นจะมีอยู่ประมาณสามเนื้อนะครับ มีเนื้อเหลือง เนื้อดำ และก็เนื้อแดงนะครับ เนื้อเหลืองก็คือแบบนี้ เนื้อเหลืองจะมีอยู่สองแบบ คือแบบที่ ไม่ทาน้ำมันเสือนะครับ กับแบบนี้นะครับ แบบนี้จะมีการทาน้ำมันนะครับ มีจุ่มน้ำมันนั่นเองนะครับ มีจุ่มน้ำมันเสือนะครับ จึงจะมีลักษณะที่ เหมือนลักษณะการเคลือบด้วยชแลกนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นการจุ่มด้วยน้ำมันเสือนะครับ เพิ่มความเข้มขังเข้าไปอีกนะครับ จุ่มในน้ำมันเสือน้ำมันงานะครับ ส่วนด้านหลังเท่าที่เห็นจะมี ยันสองตัว ยันหกตัวแบบนี้ แล้วก็ยันแปดตัวนะครับ ยันแปดตัวจะมียันตรงนี้กับตรงนี้เพิ่มนะครับ จะมีตรงนี้กับตรงนี้เพิ่มนะครับ จะมีอยู่สามบล็อกนะครับ องค์นี้เป็นพระที่จุ่มน้ำมันเสือนะครับ ผิวเลยค่อนข้างเรียบเนียนนะครับ เรียบเนียน เหมือนพระที่ทาชแลกนะครับ วิธีสังเกตนะครับ พระรุ่นนี้ จะต้องคมนะครับ เพราะกดจากแม่พิมพ์ที่เป็นโลหะนะครับ พิมพ์จะต้องคมนะครับ สโลปไม่ได้นะครับ พิมพ์ต้องคมนะครับ เห็นไหมฮะ พิมพ์จะต้องคมทุกมิติ ขอบพระนี่ต้องเป็นสันนะครับ เป็นสันแล้วจะมีลักษณะนูนขึ้นมาเล็กน้อยแบบนี้นะครับ นูนขึ้นมาเล็กน้อยแบบนี้นะครับ ทุกองค์นะครับ นูนแบบนี้นะครับ เพื่อนเห็นฐานไหมฮะ ฐานจะต้องคมนะครับ เห็นไหมครับ ฐานช่วงนี้ต้องคมลึกนะครับ ลึกเลยนะครับ ไม่มีรอย slope เลยนะครับ ไม่มีรอย slope เลยนะครับ แล้วจะมีนูนตรงขอบนิดๆนะครับ เห็นไหมฮะ ขอบรอบเลยนะครับ ขอบรอบเลยนะครับ ใบหู จะต้องติดชัดๆนะครับ องค์นี้ จุ่มน้ำมันเสือนะครับ เลยทำให้คราบน้ำมันไปไปติดนะครับ ถ้าองค์ที่ไม่ได้เคลือบน้ำมันเสือหูจะชัดกว่านี้อีกนะครับ หูจะชัดกว่านี้อีกนะครับ เห็นไหมแขน ล่ำนะครับ ไม่หดฟีบนะครับ แขนล่ำไม่หดฟีบนะครับ ขอบข้างเห็นไหมฮะ เรียบตึงนะครับ ขอบข้างเรียบตึงนะครับ เห็นไหมฮะ พระด้านนี้ จะมีแม่พิมพ์หน้ากับแม่พิมพ์หลังนะครับ สังเกตว่าแม่พิมพ์หลังเนี่ยจะเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับเห็นไหมฮะ เวลากด นี่คือแม่พิมพ์ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ปิ้นค่อนข้างเยอะทำให้ดูง่ายนะครับ ทำให้ดูง่ายนะครับ บางองค์กดเบาก็มีนิดเดียวนะครับบางองค์กดเบาก็มีนิดเดียว องค์นี้ด้วยเป็นพระที่จุ่มน้ำมันเสือนะครับ คราบน้ำมันก็จะไปฝังอยู่ตามร่องนะครับแต่ก็ยัง เห็นความคมอยู่นะครับเห็นไหมฮะ เห็นความคมอยู่นะครับ ไอ้จุดขาวๆพวกนี้คือขี้แมลงนะครับ นักเล่นพระเขาจะเรียกขี้ยุงนะครับเห็นไหมฮะ พวกนี้ถ้าอยู่ในองค์พระส่วนใหญ่มักจะแท้เลยนะครับ เป็นพระที่เก็บแบบหิ้งนะครับผิวหิ้งนะครับ จะมีขี้แมลงติดตามองค์พระนะครับ มีคราบฝุ่นนะครับมีคราบฝุ่นที่มันติดตามซอกองค์พระแบบนี้นะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ พระจากการเก็บบนหิ้งนะครับจะมีธรรมชาตินะครับ ทำให้ดูง่ายนะครับ ทำให้ดูง่ายพิจารณาความเก่าได้ ได้มากขึ้นนะครับพระที่มี ขี้แมลงอะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่พระของปลอมอาจจะไม่ค่อยมีหรอกครับ เพราะพระของปลอมเนี่ยมันจะมีสารเคมี ซึ่งต่างจากพระแท้จะไม่มีนะครับ สารเคมีทำให้แมลงไม่เข้าใกล้นะครับ แมลงเขาจะไม่เข้าใกล้พระพวกนั้นนะครับ แต่พระแท้เนี่ยกลิ่นจะหอมนะครับเพราะผลิตจาก ดอกไม้เกสรดอกไม้ธูปเทียน ผงพุทธคุณต่างๆนะครับซึ่งไม่มีสารเคมีเลยนะครับ แมลงจะชอบนะครับบางทีมาแทะก็มีนะครับมาแทะกินไปเลยก็มีนะครับ ส่วนใหญ่พระแท้จะมีนะครับ เป็นจุดอีกอีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับ ของพระแท้นะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตาหนองกาน้ำ แบบที่จุ่มน้ำมันเสือนะครับแบบที่จุ่มน้ำมันเสือ พบเจอน้อยกว่าแบบที่ไม่จุ่มนะครับ โอเคครับวันนี้มาแนะนำพระปิดตาหนองกาน้ำหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกนะครับ สวัสดีครับ